ผม ได้ทำงานในสิ่งที่ผมถนัด ในการจับกุมในการปราบปราม อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ พวกบุหรี่ไฟฟ้าพวก ของเถื่อนพวกนี้ ผมจะจับให้ดูเลยผมจะจับให้ได้มากกว่าตำรวจทำงาน10 ปีเลยผมจับไม่เกิน3 เดือนนะรับรองได้ว่ามีผลงานไปที่ประจักษ์ทั่วประเทศแน่นอน ผมรู้เป้าหมายหมดอยู่แล้วว่าใครทำของเถื่อนใครเป็นนายทุนใครเป็น backup นักการเมืองคนไหนเป็น backup นักการเมืองคนไหนเป็นนายทุน ไม่ใช่ผมไม่รู้ผมรู้ ตำรวจคนไหนเป็น backup สายไหนสายไหนผมรู้หมด นะซอยสมาคมปากใต้ เป็นของตำรวจระดับพลตำรวจคนไหนดูแลซอยไหนเป็นของทหารซอยไหนเป็นของ ตำรวจคนไหนผมรู้หมดอยู่แล้ว ไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าผมจะจับใคร นะครับ ผมนึกบอกว่าทุกอย่างคือ เรามาช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีขึ้น พืชผลเกษตรกรตอนนี้ข้าวเปลือกเนี่ยชาวนาจะกากเลิกตายอยู่แล้วเหลือ เกวียนหนึ่งไม่ถึง 5,000 เจ๊งจับกันหมดแล้วเศรษฐกิจไทย ย่ำแย่เกษตรกร ลงต่างๆเป็นของคนจีนหมดแล้วลงทุเรียนลง ผลไม้นี่เป็นของคนจีนหมดแล้ว นะครับ ดังนั้น เราจะปล่อยให้บ้านเราเนี่ยนะครับเป็นของต่างชาติทั้งหมด โดยเราไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ใช่นะครับนะ ผมคิดว่าวันนี้ มาช่วยกันทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นนะทำให้อะไรทุกอย่างให้มันดีขึ้น ภาพลักษณ์ตำรวจให้มันดีขึ้น ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ เมื่อศาสนาวันนี้มีปัญหา ก็ได้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วร่วมกับปปท.นะเลขาธิการปปท.นะครับเข้ามาแก้ไข หรือระบบ พุทธศาสนาใหม่ นะครับได้ท่านสุชาติตันเจริญนะ พ่อมดดำเนี่ยเข้ามาเร่งรัดเข้ามาแก้ไข ปรับปรุง ทำให้ศาสนาซึ่งมันซุกใต้พรมมานานหลายปีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จไม่สมเด็จนะครับทำการจับกุมเอาเข้าเรือนจำให้หมด นะแล้วก็ยักยอกฉ้อโกงอย่าง วัดพระพุทธบาทน้ำพุเนี่ยซึ่งเราเชื่อว่ามียอดเงินบริจาคตอนนี้ทะลุถึง 2,000 ล้านเนี่ยนะแล้วก็มีการโยกทรัพย์สินเนี่ยมากมายมหาศาลเนี่ย นะครับซึ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการกับกองปราบปรามเนี่ยผมก็คิดว่าอีกไม่นานก็คงความจริงจะได้ปรากฏ นะแล้วผมเชื่อว่าจะมีการออกหมายจับกัน จำนวนมากเร็วๆนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ชื่นชมแล้วก็ชมเชยทั้งปปท.ทั้งกองปราบปรามทั้ง นะครับปปป.นะครับที่ดำเนินการกวาดล้าง นะครับกระบวนการพระนอกรีต ที่อาศัยผ้าเหลืองนะครับทั้งสมเด็จไม่สมเด็จนะฮะกวาดให้เกลี้ยงนะเพราะว่าคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย นะครับถ้า ไม่มีศาสนาเนี่ย นะครับมันก็ทำลายจิตใจพี่น้องคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้ว แล้วเราไปเจอพระระดับ ชั้นสูงเนี่ย นะไปมั่วสีกาอย่างเงี้ยนะครับนะหรือมีการยักยอกทรัพย์สินหรือมีการผ่องถ่ายทรัพย์สิน นะครับมันก็ควรต้องมีการกวาดล้างแล้วต้องมีการ ดำเนินการอย่างเฉียบขาดแล้วก็ล้างระบบศาสนาให้ มีความศรัทธากลับคืนกลับมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าไปกลั่นแกล้งนะครับว่า พระองค์นั้นองค์นี้เพื่อจะไปแบล็กเมย์เอาเงินเขานะ ทำก็ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ปราบปรามก็ปราบปรามพระนอกรีตจริงๆอย่าไปกลั่นแกล้งพระที่นะครับที่บริสุทธิ์มันเป็นบาปกรรมนะ ซึ่งกรรมจะตามสนองเองสำหรับคนที่ไปกลั่นแกล้งพระเพื่อเอา รีดไถเงินเพราะ พระเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรนะกินฟรีอยู่ฟรี นะครับมีเงินมีทองจากการบริจาคของประชาชนด้วยแรงศรัทธามานะครับ ดังนั้นเนี่ย พระก็ต้องมีความเมตตาก็ต้องนะครับมีความเป็นพระนะครับไม่ได้เป็นพระเพราะมีการไปมั่วสีกามาก่อนหน้านี้10 ปี 5 ปีมีลูกใหญ่โตแล้วนะอันนี้ไม่ใช่พระแล้วนะอันนี้มันคือคนบาปนะครับอันนี้ก็เห็นควรที่จะต้องดำเนินการกวาดล้างอย่างจริงจังนะครับ นะ เศรษฐกิจของประเทศตอนนี้มันแย่มากแล้วนะ เราก็ต้องช่วยกันทำการปราบปรามการทุจริตของเจ้าที่รัฐอย่างจริงจัง นะครับอย่าให้เจ้าที่รัฐอย่างพวกกรมศุลกากรที่ยังเก็บเงินนะครับรับเคลียร์ตามตู้ต่างๆตามด่านต่างๆทั่วประเทศโดยไม่สนใจเพราะว่ามี backup เป็น นะกระทรวงการคลังมี backup เป็นผู้ใหญ่ใน กระทรวงกรมศุลกากรดูแลให้เก็บเงินส่วยอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องก็ควรต้องมีการดำเนินการเอาจริงจังย้ายในด่านมุกดาหารย้ายในด่านคลองเตยในด่านภาคใต้ในด่านพวกนี้ผมควรจะย้ายกันนะครับสลับกันไปมาไม่ใช่อยู่กัน นะครับ2 ปี 3 ปีพวกนี้มันก็หาแดกกันอิ่มมีพีมันหมดแหละนะครับเพราะว่าเวลาตู้เข้ามาทีวันหนึ่งพันตู้เก็บ 30,000 ก็ลองคิดเอา 30,000 คูณพันต่อวันคูณด้วย30 วันคูณด้วย12 เดือนนะครับดูว่าเงินตรงเนี้ยเป็นเงินส่วยเท่าไหร่แต่ละด่าน อันนี้คือเรื่องจริงทั้งนั้น นะ มีด่านมุกดาหารเคยมาเจรจากับผม จะเคลียร์รายเดือนให้ผมด้วยนะผมไม่เอาแม้แต่บาทเดียวเลยผมจับแหลกอะ เที่ยวนี้จำไว้เลยว่าเดี๋ยวถ้าผมเป็นชุดเฉพาะกิจ ด่านมุกดาหารเป็นด่านแรกที่ผมกำหนดนโยบายเลยจะไปจับหน้าด่านเลย ออกจากด่านคุณเมื่อไหร่ออกมาเมื่อไหร่ผมจับ ให้ดูเลย เพราะว่าผมรู้อยู่แล้ว นะคุณเคลียร์ตู้เป็นตู้โชห่วย นะครับรับรองบันเทิงถ้าผมเป็น ได้เป็นชุดเฉพาะกิจเนี่ยผมจับแหลก นะ รับรองว่าคุณสะเทือน หรือลั่นหมด เราคงไม่ปล่อยให้คุณ นะครับกอบโกยผลประโยชน์มานานแล้ว คุณต้องจำได้ในด่านมุกดาหาร ตอนผมกวาดล้างคุณหนักๆเนี่ย2 เดือนเนี่ยคุณไม่มีของเถื่อนเข้ามาเลยเพราะคุณกลัว นะคุณถึงให้คนวิ่งมาเคลียร์แต่เราไม่รับเคลียร์นะครับแต่เราพูดถึงในด่านมุกดาหารในด่านนครพนมในด่านพวกนี้ทั้งนั้น ผู้ใหญ่ไม่ตั้งหูตามันนาไปไล่ วันนี้กูมีโอกาสแล้วแต่กูได้อยู่ชุดเฉพาะกิจกูจับให้มึงดูเลยว่าออกมาจากด่านไหนวันหนึ่งกี่ตู้จับให้หมด แล้วเดี๋ยวจะดูว่า จะไปตอบยังไงว่า ในด่านศุลกากรมุกดาหารอย่างเงี้ย ปล่อยของเถื่อนออกมาเนี่ย วัน100 ตู้อย่างเงี้ยจะเอาหน้าไปไว้ไหนผมถามหน่อย นะผมจับผมไม่สนหรอกผมจับตามกฎหมายผมมีเจ้าที่ ตามกฎหมายไปหมด ผมอยากจะเห็นสักทีว่าบ้านเมืองมันจะต้องสะอาดบ้างอ่ะ มันกินกันมานานแล้วมันมูมามกันมานานแล้ว ในด่านศุลกากรพวกนี้ วันนี้ไก่เน่าไก่เถื่อนหมูเถื่อนยังเข้ามานะเหมือนเดิม พอเขาหลับตาหน่อยเอาใหญ่ขนใหญ่ นะด่านสงขลาอย่างเงี้ย เห็นหมดอะข้อมูลมันมีอยู่แล้ว มันสมควรสักทีมันจะต้องปราบปรามอย่างจริงจังเพราะไม่นั้นมันก็ โกยกินแบบกอบโกยกันแบบหน้าด้านๆขนาดคุณทักษิณชินวัตรออกทอล์กไลฟ์ยังบอกเลย เวลาไปผ่านด่านเนี่ยสารตั้งต้นผลิตยาเสพติดเนี่ย มันตาบอดมัน ลืมใส่แว่นตามองไม่เห็นเงินมันบังตาหมด วันนี้คุณทักษิณพูดแล้วเจ้าที่ระดับสูงคุณก็ยังเฉย ดังนั้นถ้าผมมีอำนาจวาสนาผมมีโอกาส ผมจับแหลกผมบอกเลย ผมไม่สนใจอ่ะผมจะให้ย้ายแม่งทุกสัปดาห์เลยไอ้ด่านแต่ละด่านเนี่ยเพราะว่ามันทุจริตก็ต้องจับ กันแล้วดูที่ว่ามันจะเอาของผิดกฎหมายที่ไหนมาขาย เพราะของผิดกฎหมายมันเป็นของคุณภาพไม่ดีของเกรดต่ำคนทำการค้าในเมืองไทยดีๆมันจะได้ SME มันจะได้โตขึ้น นะ ไปดูเถอะแถว สมาคมปากใต้ ไอ้แถวไอ้พุทธมณฑลสาย 4แถวปทุมธานีแถว พระราม 2สำเพ็งพาหุรัตน์ มีหมดอะ ภูเก็ต พัทยา รู้หมดอะเป้าหมาย นนทบุรีพวกบุหรี่ไฟฟ้าก็ต้องนนทบุรี มันรู้กันอยู่แล้วว่ามาจากไหนจากไหน ไม่ใช่ไม่รู้กัน อยู่ที่เจ้าที่ ของทุกอย่างมันนั้นมันมาไม่ได้หรอกถ้ามันไม่เคลียร์กันนะ ผมถึงบอกว่านะครับ คดีลุงพลก็ยากครับเพราะว่า ยื่นฎีกาก็ติดคุกยาวอยู่แล้ว เพราะเขาสู้ผิดมาตั้งแต่ชั้นต้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยคดีลุงพล ไม่ต้องไปหวังครับติดคุกตลอดชีวิตอยู่แล้ว นะ มันไม่มีทางรอดอยู่แล้วอันนี้จบแล้ว ไม่ต้องไปหวังฎีกาเลย ติดอย่างน้อยต้องมี10 ปีครับโทษมัน26 ปี ถ้าทำตัวดีๆนะโทษชั้นดีเยี่ยม ติดจริงๆก็ไม่เกิน10 ปีนะครับนะก็ หลุดออกมาตอนนั้นก็คงอายุ 40-50 แล้วล่ะ นะครับนะคดีลุงพลนะครับ ส่วนคดีแตงโม ก็สู้กันยาวครับมันไม่ใช่สู้กันสั้นคดีแตงโม คดีอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับ เขาคงไม่ให้ประกันนะครับคดีลุงพลเพราะว่าโทษเกิน20 ปีเนี่ยศาลจะไม่ให้ประกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับ ศาสนามันเสื่อมอยู่แล้วครับนะตอนนี้ต้องบอกว่าศาสนามันเสื่อมเพราะว่า มันมีพระบางรูปที่ นะเป็นตัวอย่างชั้นเลวนะครับ มันไม่ใช่ตัวอย่างชั้นดีทำให้ศาสนามันเสื่อม นะ ดังนั้นเนี่ยก็สนับสนุนให้พี่เต่าชุลุงเกียรติปานแก้วกองปราบปรามนะครับแล้วก็ ทางปปท.นะช่วยกัน นะครับทำให้บ้านเมืองให้สะอาดทำให้ศาสนากลับคืนมาเป็นที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชนเพราะตอนนี้วัดดีๆก็ได้รับผลกระทบนะครับไม่มีคนเข้าวัดไปทำบุญนะก็ต้องแยกแยะนะครับว่า พระดีมีพระไม่ดีก็มีนะครับนะ ก็แยกแยะหน่อยนะครับส่วนไม่ดีก็หน้าที่ปราบปรามไปนะครับนะ ผมก็ทำทุกอย่างนะ ทำให้มันดีขึ้นทำทุกอย่าง ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ นะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสว่างก็มาไลฟ์สดนะครับนะ ก็อยากให้ทุกคน นะช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราอยู่ในสังคมเดียวกัน ผมเองก็อายุมากแล้วก็ มีน้องๆก็ทำกันหลายคนบางคนก็เลิกลากันไปนะตัวอย่างก็มีให้เห็นมากมายนะครับ นะที่เกิดขึ้น ใครจะทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราก็มีหน้าที่ของเราไม่ไปยุ่งใครไม่ไปก้าวล่วงใคร ไม่ไปใส่ร้ายใครไม่พูดถึงใคร นะครับนะอันนี้ก็คือ ให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ มันก็มีนั่นแหละครับพระบางรูปมีเงินนี่แต่มันจะไม่มีกลุ่มปกป้องศาสนาไอ้กลุ่มปกป้องศาสนาเนี่ยตัวดีเลยเบื้องหลัง นะพวกนี้ ไปเอาเงินพระอันนั้นแล้วบอกว่ารับปากว่าจะมา ทำได้แต่พวกนี้ก็ต้องไปสืบที่มาด้วยว่ามายังไงเอาเงินมาจากไหน นะพวกนี้ต้องตรวจสอบ นะแต่ผิดกฎหมายก็ร่วมด้วยเลยไอ้พวกที่ออกมาเรียกร้องว่าพระ ที่ถูกจับกุมนะออกมาปกป้องพระที่ถูกจับกุมเนี่ยไอ้พวกนี้มันต้องเอาด้วยแล้วก็หาร่วมกันสนับสนุนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ก็ พอสมควรแต่เวลานะ เดี๋ยวมีโอกาสก็มาไลฟ์ให้ฟังนะครับก็อยาก นะเห็นทุกคนนะครับว่า เรา มาช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีขึ้นนะ แล้วก็พี่น้องก็ต้องระมัดระวังคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะครับ นะก็ยังหลอกลวงพี่น้องประชาชนรูปแบบใหม่เรื่อยๆนะครับนะดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนดูแลคนแก่ผู้สูงอายุ ตามบ้านนะครับว่ามีใครโทรมาเบอร์แปลกก็ให้กดทิ้งนะครับนะไม่ว่าเป็นหน่วยงานไหนก็ นะครับ ให้กดนู่นกดนี่ก็พยายามซื้อเครื่องอย่าให้คุณแม่มีไลน์ครับนะถ้าคุณแม่มีไลน์เนี่ยจะตกเป็นเหยื่อง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเก่าที่ไม่มีไลน์เนี่ย คนสูงอายุเนี่ยก็โทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวคอลเซ็นเตอร์มันก็ไม่สามารถที่จะหลอกให้ทำธุรกรรมทางการเงินได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งข้อความอะไรให้คุณยายคุณแม่หรือคุณแม่ได้ตามผู้สูงอายุตามบ้านนะครับวิธีแก้นะครับเราซื้อโทรศัพท์ที่ไม่มีไลน์ให้คุณแม่นะ มันก็จบปัญหานะเพราะเราซื้อที่มีไลน์คนร้ายก็จะหลอกให้คุณแม่หรือคุณยายเนี่ยกดตามไลน์ตามลิงก์ต่างๆก็หลอกได้แต่ถ้าเราเป็นโทรศัพท์ที่ไม่มีไลน์นะครับนะ ให้คุณแม่ใช้สำหรับโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวมันจะปลอดภัยนะครับนะอันนี้ก็เตือนให้ทุกคนนำไปใช้นะครับนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ